กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะ กับช่องน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ วันนี้มีพระมาหลากหลายรายการเลยนะพี่นะก็เอามาให้พี่ๆได้เลือกชมกันนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกๆ EP ที่น้องลงนะพี่นะเพื่อมี EP ไหนที่พี่ๆสนใจอยากเช่าบูชาพระนะคะ หรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถ แอดไลน์มาได้ที่ 0992107401 นะคะพี่หรือสายด่วนสายตรงมาได้ที่ 0620890157 นะคะ ก็ทางร้านของน้องนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ พี่ๆท่านใดสะดวกแบบไหนสามารถแจ้งน้องได้จะโอนให้เลย ถ้าโอนเลยน้องส่งให้ฟรีค่ะ แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจากยอดเนาะพี่เนาะ ก็ รบกวนนะคะ พี่ๆแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจนนะคะ ถ้าที่อยู่ผิดหรือเบอร์โทรผิดของอาจจะยังไม่ถึงพี่ๆนะคะ เพราะว่าขนส่งก็อาจจะตามไม่ได้ เพราะว่าก็เห็นใจเขาเนาะพี่เนาะใจเขาใจเรานะคะ รบกวนพี่ๆแจ้งชื่อที่อยู่ให้ครบถ้วนถูกต้องนะคะ พี่ๆก็เน้นย้ำกับพี่ๆนะคะว่าวัตถุมงคลนะคะ ต่างที่มาต่างวาระดูให้ชอบดูให้ใช่ชอบองค์ไหนดูให้ชอบดูให้ตรงตาม รายละเอียดที่พี่ต้องการนะคะ ถ้าองค์ไหนน้องไม่ทราบที่ต้องขออภัยด้วยนะคะ พี่ๆก็ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่องค์แรกเลยเนาะพี่เนาะองค์แรกค่ะ นี่เลยพี่พระปิดตานะคะ ไม่ทราบที่นะคะ พี่องค์นี้นะคะ รูปร่างลักษณะแบบนี้เลี่ยมกรอบเก่าๆเลยนะพี่นะเพิ่งได้มาเลยนะจ๊ะพี่จ๋านานๆได้มานะพี่นะนี่องค์นี้นะคะ เปิดที่400 บาทจ้าองค์นี้น้องแบ่งให้ที่400 บาทนะคะ ไม่ทราบที่ต้องขออภัยด้วยนะพี่นะ ไม่ทราบที่เดี๋ยววันนี้มีตะกรุดด้วยนะคะ พี่เป็นตะกรุด แล้วก็ห้อยเหรียญเสมานะคะ เดี๋ยวน้องให้ดูเนาะเดี๋ยวไปไล่ไปทีละรายการวันนี้มีมาหลากหลายรายการเลยนะพี่นะองค์นี้ค่ะขอ400 บาทนะพี่นะ ก็เนื้อเก่าๆเลยพี่เนี่ย เก่าจริงๆนะคะ แต่ว่าไม่ทราบที่นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะพี่นะองค์ที่1นะขอ400 บาทนะคะ พี่400 บาทเนาะพี่เนาะไปกันต่อองค์ที่2นะคะ องค์ที่2ค่ะ พี่เป็นพระปิดตาเช่นกันหน้าตาแปลกๆแบบนี้นะคะ ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ พี่ใต้ก้นค่ะ นี่นะพี่เป็นพระปิดตาสี่ทิศแบบนี้นะคะ ลักษณะสีดำนะคะ พี่เดี๋ยวน้องส่องกล้องให้ ดู ส่งของให้ทุกวันนะคะ แจ้งเลขพัสดุในช่องแชทนะพี่นะ เห็นนะ ไม่ถนัดอ่ะน้องไม่ถนัดขออภัยด้วยนะคะ น้องก็ซูมให้เห็นกันชัดๆนะคะพระของน้องตรงปกทุกรูปทุกองค์แน่นอนค่ะ ในคลิปเป็นแบบไหนถึงหน้าบ้านท่านก็ตรงตามรูปแน่นอนค่ะ พี่นี่เลยองค์นี้ค่ะ องค์นี้นะคะ ขอ500 บาทเนาะพี่เนาะขอ500 บาทนะจ๊ะ ไปกันต่อเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะ นี่มีเนื้อทองแปะเลยนะสีเขาจะเป็น ดำๆแดงๆนะพี่นะดำๆแดงๆแบบนี้เลยนี่ พอเล่นแสงก็จะออกเป็นสีแดงหน่อยแต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าก็จะเป็นสีดำๆแดงๆ มีทองแปะตรงนี้ด้วยนะคะพี่ องค์นี้น้องก็ไม่ทราบที่นะคะแต่รูปร่างลักษณะเขาเหมือนพระปิดตาเลยเนาะพี่เนาะ ก็ใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาอยากเช่าบูชานะคะแอดไลน์น้องมาได้ที่ 0992107401 ใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันในไลน์แอดไลน์น้องมาได้เลยนะทักมาได้เลยทักข้อความมาได้เลยน้องโบค่ะ ชื่อในไลน์นะคะจะชื่อโบค่ะ เป็นภาษาอังกฤษ B W O เอ้ย B O W W แล้วค่ะแล้วก็เป็นรูปผีเสื้อนะ นี่เลย ใครยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันก็แอดไลน์มาได้นะคะองค์นี้ค่ะขอแจ้งราคานะคะองค์นี้ขอ400นะพี่นะแบ่งปันให้เลยไม่ทราบที่นะคะ ไปกันต่อเลยเนาะพี่น้องไปกันต่อค่ะพี่องค์นี้ค่ะพี่หลวงพ่อทบค่ะ หลวงพ่อทบนะคะองค์นี้มีตลับให้นะพี่นะหลวงพ่อทบได้ไปแบบนี้เลยรุ่น รูปหล่อโบราณค่ะหลวงพ่อทบพิมพ์หน้าฝรั่งนะพี่นะรุ่นอายุ94ปีนะคะวัดชนแดนออกจากวัดชนแดนนะจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะพ.ศ. 2516เก็บดีมากเลยนะพี่องค์นี้นี่มีเลขใต้มีฐานมีต่อโค้ดนะโค้ด94นะพี่นะโค้ด94นี่เลยนะคะโค้ด94นะพี่นะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่ด้านหลังค่ะ เพิ่งได้มานะคะองค์นี้ขอราคานิดนึงนะคะขอ700 บาทเนาะพี่เนาะราคาต่อรองได้ใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาอยากเช่าบูชาหลวงพ่อทุบนะคะองค์นี้น้องเปิดที่700 บาทนะแบ่งปันให้ได้ไปพร้อมตลับเลยนะคะพี่องค์ที่5ค่ะพี่เป็นเหรียญเหมือนเหรียญจานโล่แบบนี้ นี่นะคะเก่าๆเดิมๆเนื้อหิ่งๆเลยพี่ นี่นะคะเนื้อหิ่งๆเลย เป็นยันนะคะพี่ เก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ด้านข้างค่ะ ด้านข้างเหรียญขอบเหรียญนะพี่นะนี่ด้านหน้า มีคราบเขียวๆเก่าๆเดิมๆเลยพี่พระครูอรุณ ศิลวัฒน์นะคะอรุณศิลวัฒน์มีท่านั่ง มีห่วงมาให้ด้วยนะคะพี่องค์นี้แบ่งปันให้ที่400 บาทค่ะ400 บาทนะพี่นะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะบวกเพิ่ม50 บาทจากยอดนะจ๊ะ ไปกันต่อเรื่อยๆเลยนะคะพี่ก็ เช้าวันนี้สดใสมากเลยนะคะเช้าวันพฤหัสสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะใครว่างเว้นจากการทำงานเข้ามาดูคลิปน้องโบบารมีพาเครื่องได้นะพี่นะ องค์นี้ค่ะพี่หลวงพ่อพานค่ะ สุข ยา โนหรือเปล่าถ้าผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะคะเลี่ยมกรอบเก่าๆโบราณเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่วัดเฉลิมราษฎรค่ะกุยบุรีนะพี่นะนี่ สวยมากเลยนะพี่องค์นี้นี่ ไม่สำเร็จในการส่องกล้องสักทีไม่เป็นไรเนาะดูด้วยตาเปล่าน้องก็ซูมให้เห็นกันชัดๆแล้วก็แสงไฟก็สาดส่องต้องการรูปภาพเพิ่มเติมเดี๋ยวทักมาได้เลยเดี๋ยวน้อง ซูมให้เห็นเลยนะพี่นะ องค์นี้ค่ะพี่ขอ500นะจ๊ะ500บาทจ้าไปกันต่อไปเรื่อยๆเลยนะพี่นะอากาศดีแบบนี้มานั่งดูกันเรื่อยๆใครว่างเว้นจากการทำงานเข้ามาดูช่องน้องโบบารมีพระเครื่องอย่าลืมกดติดตามช่องน้องไว้ด้วยนะพี่นะองค์นี้นะคะพี่เป็น พระ ปรางพระปางอะไรนะลืมชื่อไปแล้วต้องขออภัยด้วยนะคะด้านหลังค่ะพี่เป็นยันแบบนี้เนาะพี่เนาะเลี่ยมกรอบเงินแบบนี้นะคะเนื้อด้านในเป็นเนื้อกระไหลเงินนะคะพี่สวยมากเลยนะพี่ <coughs> องค์นี้นะคะพี่เลี่ยมกรอบพร้อมห้อยคอขอ600บาทนะจ๊ะขอ600บาทเช่นกันเนาะพี่เนาะนี่เลี่ยมกรอบพร้อมห้อยคอสวยมากเลยนะคะพี่ด้านใน ใครอยากบูชานะคะแอดไลน์มาได้ที่ 0992107401 หรือสายด่วนสายตรงมาได้ที่ 0620890157 นะเบอร์โทรนี้นะ ไปกันเรื่อยๆเลยเนาะพี่เนาะ ก็ กราบขอบพระคุณยอดผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นทุกๆวันนะคะถึงแม้ว่าการกลับมาครั้งนี้นะคะเพิ่งเหมือนการเริ่มต้นใหม่เลยจริงๆนะพี่นะก็ฝากช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะคะถ้าพูดผิดพลาดประการใดหรือพูดไม่แบบไหนรบกวนคอมเมนต์บอกน้องได้หรือโทรมาคุยกันได้เลยนะพี่นะองค์นี้ค่ะพี่องค์นี้ สวยเดิมเลยค่ะพี่องค์นี้สวยเดิมเลยนะพี่นะได้มาแบบนี้นะคะนี่ เลี่ยมกรอบกันน้ำแบบงานเนี้ยบมากคนเลี่ยมก็ เลี่ยมสวยมากเลยนะพี่น่ะ เขางานเนี้ยบมากเลยนะ คือมันยังแบบ มองด้วยตาเปล่าก็เห็นแล้วอะไม่ต้องส่องกล้องก็สวยแล้วนะพี่นะเม็ดแร่นะคะบอกเลยเห็นเม็ดแร่เห็นเนื้อด้านในเลยนะคะพี่องค์นี้ค่ะขอ600บาทนะพี่นะ องค์นี้ขอ600บาทนะคะ EP นี้ EP ที่154นะพี่นะ EP นี้ EP ที่154นะคะ ไปกันต่อเลยนะคะวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่18กรกฎาคมค่ะ18กรกฎาคมนี้มีของดีๆมาให้พี่ๆได้เลือกชมนะคะองค์นี้ค่ะพี่เป็นพระสมเด็จเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้เก่าๆเดิมๆเนื้อถึงยุคเลยนะพี่นะเนื้อถึงยุคเลยน้องบอกเลยว่าใครไล่ไปคุ้มค่าคุ้มราคาที่น้องเปิดแน่นอน น้องเปิดราคาพี่ๆไปต่อได้แน่นอนนะจ๊ะองค์นี้ค่ะพี่องค์นี้ มีองค์เดียวนะคะมีองค์เดียวนะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้นะพี่นะเห็นเม็ดเนื้อเม็ดแรกกันเลยนี่ เนื้อสวยๆแบบนี้ค่ะสวยทะลุซุ้มมีฐานแบบนี้นะพี่นะน้องขอ700บาทนะจ๊ะ700บาทเนาะพี่น้ององค์นี้ขอ700นะพี่นะ สวยมากเลยองค์ที่9นะคะไปกันต่อองค์ที่10เลยไปกันเรื่อยๆเลยนะคะ ต้องการรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้บางคนนะคะรีบแบบขอดูแบบปึ๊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 บบางคนบอกว่าน้องแบบไม่ต้องวนให้พี่ดูถ้าพี่ชอบพี่ F เลยบางท่านก็บอกค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆตอนนี้คือแม่ค้าแบบเอ๊ะขออยู่ตรงกลางแล้วกันเนาะพี่เนาะ <laughs> นี่นะคะพี่องค์นี้ค่ะองค์ที่10ค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะพี่องค์นี้ นะคะมีตลับให้นะพี่นะ องค์นี้มีตลับให้นะคะอนุสรณ์111เอ้ย100 ปีค่ะสมเด็จ พระพุทธอาจารย์โตนะคะพี่26 มิถุนายน 2515นะคะวัดระฆังโคสิตารามค่ะพี่มีตอกด้านหลังแบบนี้มีปั๊มแบบนี้นะพี่นะได้ไปพร้อมตลับเลยนะคะ องค์นี้ค่ะขอ700 บาทเช่นกันเนาะพี่เนาะ700 บาทค่ะเนื้อหาสวยๆแบบนี้เลย สวยๆเลยนะพี่นะ องค์นี้ได้ไปพร้อมตลับนะคะ700 บาท สมเด็จอีกหนึ่งองค์นะคะพี่นี่เลยสวยมากองค์ที่10องค์ที่11ค่ะ องค์ที่11ค่ะเนื้อหาถึงยุคเลยนะพี่นี่ ให้ดูขอบข้างนะคะนี่ขอบข้างด้านหลังพี่ถึงมาก นี่ดู เล่นแสงเล่นเงาด้วยนะพี่นะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้านะพี่นะสวยทะลุซุ้มเลยพี่ เนื้อหามวลสาร อัดเต็มแม็ก พุทธคุณล้ำเลิศน้องไม่ได้พูดเวอร์เกินนะคะพุทธคุณพระสมเด็จเขามีอยู่แล้วเนาะพี่เนาะก็ต่างวาระต่างที่มาแล้วแต่นะคะพี่ๆก็ถ้าชอบองค์ไหนก็ CF กันมาได้ องค์นี้ค่ะขอ700 บาทเช่นกันนะจ๊ะพี่จ๋า700 บาทนะไปกันต่อเลยนะคะพี่องค์ที่12นะคะองค์ที่12อารมณ์เป็นพระโบราณนะคะเป็นเหรียญโบราณ นี่ เนื้อแบบนี้ทองกระไหลดำมันไม่ได้กระไหลดำเหมือนมันจะหล่มดำนะคะพี่นี่ ได้มาแบบนี้นะคะขอ400นะพี่นะองค์นี้ขอ400 บาทนะคะ น้องไม่ทราบที่นะคะก็ ให้ไปตามเนื้อผ้าเนาะได้มาแบบนี้นะ ไปกันต่อค่ะองค์นี้ก็เช่นกันนะคะพี่เนื้อจะคล้ายๆกับองค์ที่แล้ว นี่เลย400 บาทเช่นกันนะคะพี่2องค์นี้ใครรับ2องค์นี้ก็800ค่ะพี่800ค่ะโอนเลยส่งให้ฟรีแต่ถ้าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากยอดเนาะพี่เนาะ2องค์นี้นะคะองค์นี้น้องก็ไม่แน่ใจไม่ทราบที่แต่ว่าเหมือนจะเป็นพระ2ชั้นแบบนี้นะมีองค์หน้าแล้วก็องค์หลังนะคะนี่ ไม่ทราบที่นะคะต้องขออภัยด้วยนะองค์นี้องค์ที่13ค่ะ EP ที่154นะวันที่18กรกฎาคมค่ะพี่ ใครเข้ามาแล้วนะคะที่จะเอฟพระองค์ไหนรบกวนแจ้งหมายเลขพระให้น้องด้วยนิดนึงเพราะว่าหน้าพระน้องลงทุกๆวันนะคะก็ จะแบบจะได้กลับมาดูคลิปแล้วก็ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าพระแต่ละองค์น้อง โดนสดหมดทุกอย่างนะคะพี่ <laughs> นี่เลยนะพี่นะไปกันต่อนะคะ องค์นี้ค่ะเป็นพระโบราณนะคะพิมพ์แบบนี้เลยพิมพ์เก่าๆเดิมๆเลยเห็นจากพิมพ์ก็คือเดิมๆเลยนะพี่นะพิมพ์แบบนี้นะคะด้านข้างค่ะด้านหน้านะพี่นะนี่ ด้านข้างด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ500ค่ะพี่องค์นี้ขอ500นะเป็นเหมือนเสมาสมัยก่อนหรือเปล่าน้องไม่แน่ใจอารมณ์แบบพระโบราณที่เขาพิมพ์หล่อกันมาแบบนี้นะคะพี่ขอ500นะพี่นะองค์นี้ ไปกันต่อเลยนะคะพี่เป็นเต่าค่ะ เต่านะพี่เต่าหลวงพ่อหลิวค่ะ สวยเดิมค่ะพี่เนื้อแบบนี้เลยนะ มีองค์เดียวนะคะพี่มีคนถามไว้นะคะแต่ว่าคือ มาเช่าบูชาไว้แต่เขาไม่รับแล้ว ก็คือไม่รับสายแล้ว ไม่น่ารักเลยเนาะแต่ไม่เป็นไรค่ะเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะคะก็ มาเช่าบูชาไปต่อได้เนาะมีองค์เดียวนะคะพี่องค์นี้ได้มาแบบนี้เลยนะ ได้มาแบบนี้เนื้อแบบนี้นะคะองค์นี้ขอที่600บาทค่ะพี่600บาทนะจ๊ะ600บาทจ้าเน้นย้ำกันเลย ไปกันต่อเลยนะพี่นะไปกันต่อเลยนี่ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐค่ะสวยเดิมเลยพี่เลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้นะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้นี่สวยมากเลย งานเนี้ยบมากเลยนะพี่นะนี่งานเนี้ยบมาก องค์นี้ค่ะพี่ขอราคานิดนึงนะขอ800บาทนะพี่นะขอ800บาทนะคะหลวงพ่อแดงองค์นี้นะคะนี่ ต้องการรูปภาพเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์น้องมาได้นี่ ใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาอยากเช่าบูชานะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะพี่ หล่มดำนะพี่นะองค์นี้หล่มดำนะคะ จมูกปากตานะคะจุดตัวหนังสือรอบเหรียญแบบนี้ด้านหลังเป็นยันอักขระเป็นเหรียญรูปไข่นะคะพี่เหรียญรูปไข่หลวงพ่อแดง อันนี้เป็นนั่งชันเข่านะคะพี่นั่งเข่าชันนะ ไปกันต่อนะคะพี่องค์ที่17จ้าองค์ที่17นะคะเป็นเหรียญ เหมือนเหรียญ5นะคะขนาดเหรียญ5นะพี่นะองค์นี้นี่ หลวงพ่อทบค่ะพี่วัดโบสถ์โพทอง <coughs> ตำบลนายมอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะพี่ตรงนี้เป็นจุดไข่ปลาด้านบนนะคะนี่แล้วก็มีตอกรอยจานตรงนี้นะคะ เดี๋ยวน้องซูมให้ดูนะ มันมีรอยจานเหมือนจะเป็นตัวอักษร นี่ เดี๋ยว นี่นะคะพี่มีรอยจานแบบนี้นะ เหรียญขนาดเหรียญ5นะคะนี่ห่วงเป็นแบบนี้ อันนี้เหมือนจะเป็นกาวเหมือนจะเคยเลี่ยมมาแล้วนะคะ มีกาวด้วย ด้านหลังค่ะพี่เป็นยันแบบนี้นะพี่นะเป็นยันอักขระแบบนี้นะคะเหรียญนี้ขอที่ แบ่งให้ค่ะ500เช่นกันนะพี่นะแบ่งปันกัน500บาทนะพี่นะ ไปกันต่อองค์ที่18นะคะองค์ที่18องค์นี้ค่ะ เป็นเหรียญนูนนะคะเหรียญรูปไข่เหรียญนูนแล้วก็รอบเหรียญเป็นลายแบบนี้นะ มีเลข70อยู่ตรงนี้นะคะนี่ โกพิกุ ถ้าพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ70ค่ะภาษาไทยนะคะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะหลวงพ่ออะไรน้องไม่แน่ใจนะคะต้องขออภัยด้วยเผื่อพี่ๆท่านใดนะคะที่ทราบข้อมูลนะคะเดี๋ยวน้องหาข้อมูลให้ก็ได้แต่ถ้าอยาก CF นะคะองค์ที่18ค่ะ EP ที่154นะคะองค์นี้ขอ500บาทเนาะพี่เนาะ ได้มาองค์เดียวมีองค์เดียวนะพี่นะองค์เดียวองค์เดียว ไปกันต่อเลยนะจ๊ะองค์ที่19จ้า องค์นี้ค่ะเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้เลยนะพี่พระอาจารย์นำนะคะพี่แก้วจันทร์นะคะ วัดดอนศาลานะพี่นะพัทลุงค่ะสายใต้ค่ะพ.ศ. 2520นะพี่นะพระสายใต้นะคะใครเป็นลูกศิษย์ลูกหานะคะนี่เลยอยากเช่าบูชาแอดไลน์กันมาด้านหลังค่ะพี่มี เป็นสัญลักษณ์นะคะของพชรนะคะเป็นของ ในหลวงหรือว่าของอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าพี่ผิดต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ นี่นะคะพี่องค์นี้ค่ะแบ่งปันให้ที่600นะพี่นะเหรียญนี้เลี่ยมกรอบกันนะแบบนี้นะ600บาทพระสายใต้นะคะใครรับนะคะอย่าลืมติดตามช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วยเนาะพี่เนาะไปกันต่อเลยนะพี่นะ ใครซีตรงไหนมาก็อย่าลืมแจ้งราคาน้องด้วยนะคะ องค์นี้ค่ะพี่เป็นเหรียญเสมาแบบนี้เก่าๆเดิมๆเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนูนๆแบบนี้นะ ด้านหลังเป็นยันอักขระค่ะพี่นี่ หลวงพ่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวนะน้องมองไม่เห็น เพราะความที่เขาเลี่ยม แบบนี้มามันก็เลยมองไม่เห็นตัวหนังสือ เอ๊ะเดี๋ยวนะ โอเค ถ้าใครเป็นลูกศิษย์ลูกหานะคะ รบกวนคอมเมนต์ให้ความรู้น้องนิดนึงว่าองค์นี้หลวงพ่ออะไรนะคะพี่ เดี๋ยว ตัวหนังสือมันนูนไงพี่มันก็เลยมองไม่เห็นนะคะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรองค์นี้ค่ะพี่ขอ500บาท500บาทแบ่งปันให้เลยนะจ๊ะ ไปกันต่อค่ะเลี่ยมนูนมาเหมือนกันเลยพี่องค์นี้เลี่ยมนูนมาเหมือนกันเลยนะคะ พระครูจันท สโรภาส หลวงพ่อเที่ยงนะคะหลวงพ่อเที่ยงค่ะเหรียญหล่มดำแบบนี้นะพี่ได้มาเหรียญเดียวนะคะอันนี้เป็นที่ระลึกในงานทอดผ้าป่านะคะพ.ศ. 17นะพี่นะเก่าเดิมเลยพี่วัดม่วงซุม กาญจนบุรีค่ะ ลูกศิษย์ลูกหาอยากเช่าบูชานะคะน้องได้มาวันนี้องค์เดียวแบ่งปันให้พี่ๆที่600บาทนะพี่นะ600บาทนี้มีบริการส่งฟรีถ้าโอนเลยแต่ถ้าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม60บาทจาก50บาทจากยอดต้องขออภัยด้วยนะคะที่พูดผิด ก็ สายด่วนสายตรงมาได้ที่0620890157นะพี่นะ วรนิดวรหน่อยจิตใจแจ่มใสนะคะไปกันเรื่อยๆเลยพี่องค์ที่22นะคะพี่เลี่ยมกรอบ กระไหลเงินแบบนี้เลยพี่ หลวงพ่อดีค่ะ หลวงพ่อดีนะคะวัดภูน้ำเกลี้ยงอรัญญประเทศค่ะพี่จังหวัดสระแก้วนะอันนี้พ.ศ. 2538นะคะพี่2538นะมีพระใส่แว่นนะคะเป็นแบบนี้นะพี่นะ เรียมกรอบแบบนี้เลย ได้มาแบบนี้แล้วนะพี่องค์นี้500 บาทจ้ะ500 บาทนะพี่นะ500 บาทนะถูกตาต้องใจดูให้ใช่ดูให้ชอบต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้เช่นเดิมค่ะ0992107401เน้นย้ำกันบ่อยๆต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องอย่าลืมกดติดตามกันนะพี่คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนิดนึงนะ ไปกันต่อค่ะองค์ที่23นะพี่นี่เป็นพระ เนื้อโบราณอะเลี่ยมหนามากอะพี่เนี่ย เป็นพระสองด้านกับหัวแบบนี้นะคะพี่เก่าๆเลยพี่ เก่าๆเลยพี่องค์นี้ถึงยุคเลยด้านในสามารถถ้าแบบเขาเลี่ยมมาแบบเหมือนเลี่ยมเฉยๆเลี่ยมเพื่อรักษาพระด้านในไว้นะคะพี่ ก็สวยเดิมนะพี่องค์นี้ สวยเดิมนะพี่องค์เนี้ย ขอที่400แล้วกันเนาะ400แบ่งปันให้นะคะเพราะว่าน้องไม่ทราบที่นะคะพระองค์นี้ขอ400นะคะ <coughs> ไปกันต่อค่ะพี่ หลวงปู่ทวดค่ะหน้าเตารีดแบบนี้นะพี่นะนี่ เจ้าของบอกเป็น เหมือนเนื้อกระไหลเงินแบบ ไม่ใช่เขาเรียกว่ายังไงอะ เขาบอกว่าแบ่งให้แล้วกันเนี่ยเลี่ยมกรอบพร้อมห้อยคอเลย เนี่ย ฉันแบ่งให้ <laughs> ถอดออกมาเลย ฉันไม่ขออะไรมากขอแค่ข้าวสารหนึ่งถังถังละเท่าไหร่เนี่ยลุงทานข้าวอะไรคะเนี่ย ข้าวบางท่านแบบโอ้ข้าวหอมมะลิอย่างดีเลยนะคะพี่ แบ่งให้เขาแบ่งมาให้เราเนาะพี่องค์นี้นะคะขอ800นะพี่นะเลี่ยมกรอบแบบนี้ลงยาบอกเลยพระด้านในสวยมากขลังมากเลยนะพี่นะขอ800 บาทนะคะพี่ แค่กรอบก็ขลังแล้วนะคะ เดี๋ยวองค์สุดท้ายของ EP นี้นะคะพี่เป็นนี่เลย ตะกรุดค่ะห้อยหลวงพ่อ แบบนี้นะคะ หลวงพ่ออะไรเนาะเดี๋ยวสักครู่นะ หลวงพ่ออะไรเนี่ย หลวงพ่ออะไรน้องไม่แน่ใจนะคะแต่เหมือนองค์นี้เลยอะพี่ พระองค์เดียวกันหรือเปล่าน้องไม่แน่ใจ ก็ ใคร CF นะคะองค์นี้น้องให้ที่ 500 บาทนะจ๊ะตะกรุดอันนี้แบ่งให้ที่500 บาทไม่ทราบที่ไม่ทราบชื่อพระน้องไม่ทราบเองนี่แหละนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่เพิ่งเข้ามากดติดตามกัน อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยทุกครั้งที่น้องลงคลิปพี่ๆจะได้ไม่พลาดทุกๆ EP ที่น้องลงเนาะพี่เนาะน้องส่งของให้ทุกๆวันนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางสามารถแจ้งได้เลยว่าจะโอนหรือเก็บเงินปลายทาง ถ้าส่งของไปแล้วเก็บเงินปลายทางรบกวนรับสายพนักงานด้วยเนาะพี่เนาะเพราะว่าของส่งไปแล้วมีค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับวันนี้ กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามาเลือกชมและกดติดตามช่องน้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ